แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวรวบมือยิงรถพ่วงค่ะ จากเหตุการณ์มือดียิงรถพ่วง เขตพื้นที่ถนนสายสูงเม่น-เด่นชัย ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 14:30 น.ในวันที่
นาครัวครับ
23 มกราคม 2567 พันตำรวจโททัดเทพโชติ
ปีลองเล่าให้ฟังหน่อย
ไปรับแฟนมาแล้วติดไฟแดงกันครับ
เดโชชัย รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน พันตำรวจตรีภาค
ติดไฟแดงปุ๊บ
พิจอมบุตร
แล้วตอนออกตัวมาเนี่ยครับ
สารวัตรสืบสวนสอบสวนนำชุดสืบสวนสภ.
รถเขาออกจ้าอยู่แล้วครับรถใหญ่ครับ
สูงเม่นเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่
แล้วเขาก็เตะแกครับเตะแกแล้วเขาก็จี้ก้นมาจี้ก้นมาเนี่ยครับ
102 หมู่ที่ 11 ตำบลน้ำฉ่ำอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ค่ะ
ผม
แล้ว
หลังจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบภาพรถผู้ต้องสงสัยยิงรถน้ำมันเข้าออกบ้านหลังนี้จึงเข้าควบคุมตัวนายสุ
แล้วเขาก็ไล่เบียดผมแถวเนี้ยครับ ผมก็โมโหเลยยิงยางเขาไปครับ
แล้วยิงเสร็จแล้วปีไปอะไรต่อ
ทินยานุ อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่
ผมก็
32 หมู่ที่ 9 ตำบลนาครัว
พาแฟนผมเข้าบ้านครับ
อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง
แล้วก็
ซึ่งเป็นเขยบ้านนี้
อาวุธเราเปียไปขวางไปที่ไหนครับ
มาทำการสอบสวนเพราะเป็นเจ้าของรถกระบะมิตซูไททัน
ห้องที่สะพาน ทางไปกลับบ้านผมครับ
4 ประตูทะเบียนกไก่คควาย
ลำปางนะครับ
6362 แพร่
ยิงเสร็จแล้วปุ๊บมาส่งแฟนกลับบ้านลำปางเลย
ซึ่งเป็นรถที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลค่ะ
รอแฟนรับครับ
จากการสอบสวนนายสุทินให้การรับสารภาพว่าเป็นคนยิงรถน้ำมันเพราะโมโหที่ถูกเบียดและบีบแตรใส่
แล้วผมก็หนีไปต่อครับ
โดยวันเกิดเหตุเสพยาเสพติดแล้วไปรับภรรยามาจากร้านอาหารเพื่อกลับบ้าน
คือเหตุก็คือเบียดกันมาก่อนอิตนาเบียดแล้วบีบแตร
มาถึงแยกไฟแดงหน้าโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ถูกรถคู่กรณีเบียดและบีบแตรไล่จึงโมโห
ครับไม่ได้หนีครับลั กหนีเมียไปลำปางครับ
ใช้อาวุธปืน
แล้วก็ แม่เจ้านะผมก็ปิกมาครับ
.38 ไทยประดิษฐ์ยิงยางไป1นัด แล้วหักลำปืนใส่ลูกยิงไปอีก 1นัด
แล้วปีทำงาน
จุดที่ยิงอยู่เลยไฟแดงหน้าสภ.สูงเม่น
ขายก๋วยเตี๋ยวกับเมียเนี่ยครับ
ก่อนจะขับไปส่งภรรยานอนแล้วหลบหนีไปที่จังหวัดลำปาง
เนี่ย
อ๋อปีเขาสืบมาจากสติ๊กเกอร์มันก็ครับ
ก่อนจะกลับมาแพร่และถูกจับค่ะ
สติ๊กเกอร์เนี่ยจากรถเนี่ยคันเนี่ย
ทางด้านพันตำรวจโททัดเทพบอกว่า
ก็คือรถไททันเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบ
กรณีนี้ทางตำรวจได้ตรวจสอบรถตามที่ได้รับแจ้งที่ยังไม่ออกข่าวเพราะเกรงว่าเจ้าของรถจะเปลี่ยนสีรถอำพราง
ตัวเตี้ย ตามที่ผู้เสียหายอู้นะเขาก็สืบ แกะกล้องวงจรปิด
และที่สังเกตง่ายๆ คือรถมีสติกเกอร์หน้ารถสีเขียวอันใหญ่ จึงนำไปสู่การจับกุมค่ะ ส่วนปืนเจ้าตัวนำไปทิ้งตรงทางสายอำเภอลองค่ะ จากนั้นทางชุดสืบสวนสภ.สูงเม่นนำผู้ต้องหาไปดูจุดทิ้งปืนเพื่อจะนำมาประกอบคดี
นามสกุล
เบื้องต้นจากการตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นบวก จึงควบคุมตัวไปให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนิน
มีตรงนี้แผลเป็นตรงไหนก่อน
มีครับ
คดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
หน้าผากครับ
นะครับ
นี่นะ
สองนัดครับ
เคยต้องโทษคดี
สองนัด
ครับ
นี่คือเป็นเขียนดีกว่าก็
อืมก็คือเขา
ต้องโทษคดีอย่างนี้
คือโดนเบียดมาอีกเนาะ
เรากล่าวนี้ก่อน
ครับ
แล้วเขาไปยิงตรงไหน
ไอ้เคยต้องโทษในคดี
เลยแยกนี่ไปครับ ไล่มาจัดไก่นะพอครับ
อืม เรียนไปสงกรานต์
ผมอยากฝาก ไอ้ หมูรถสิบล้อรถพ่วงที่ว่า ไล่เบียดรถน้อยเนี่ยครับ คนมันก็คนเหมือนกันนะครับ ตอนอยู่บนรถนะครับ ขอให้ขับดีๆครับ ผมก็ไม่ได้ติดใจอย่างแกครับ แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงแกครับ ยิงยางรถครับ เพราะเขาไล่เบียดผมครับ
ตอนนั้นพี่จะไปไหนเจ้า
เขาเตะแกใส่ตั้งแต่พูดนะครับ ไล่มาครับ
เขากดแต่อะไรมา
ครับ
แค่ไหน ตรง นี่จุดยิงนัดแรก
ครับ
แล้วนัดสองเนาะ
นัดสองเลยไปเห็นครับเพราะผมหักลูกเลยครับ
ไปแหมสัก โลหนึ่งเหรอถึงเหรอ
ผมก็กล้าอะไรครับ ตอนนั้นรถเร็ว
อ๋อมันเป็นปืนนัดเดียวครับเอง
ครับ
38นัดเดียวไทยประดิษฐ์นี่มันเหรอ
ครับ ไล่มาจัดไก่ครับพอครับ
เอาสอจึงก็เว้น
นั่นนะครับ
เอาสอด้วยครับ
เดี๋ยวผมไปกับเขาเลย
พี่กระเป๋าเอกสารนี่มาพี่
ตีขึ้นรถสายตรวจก็ได้ ตีขึ้นนี่คนตีขึ้นนี่คน
การเรียน
ใช่
จะไปมาหักกันแก นี่กับฟ้าละ เอาลูกได้นะ ลงก่อนลงแรงมันไปได้
ไอ้จี้จุดมาได้เลยครับ